ร้อมแล้วก็ปืดปืดปืดเกิดแต่กับกูแท้ไอชิบหายยูเทิร์นกลับรถมาแม่งยางระเบิดนั่งแท่นเลยโอ้โหรั่วเส้นนอกระเบิดเส้นในแม่งระเบิดฟาดบังโคลนด้วย จบกันเที่ยวสุดท้ายกูจะไปลงเลียบมอเตอร์เวย์ก็ไม่ได้ไป โทรตามช่างช่างก็ไม่มาบอกว่าหมดเวลางานแล้วไม่เป็นไรให้เพื่อนมาแทนก็ได้เอาเครื่องมือมาก็พอเดี๋ยวทำเอง มาถึงแล้วก็เอาของลงก่อนครับผมมีแม่แรงยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่เอามาสองเส้นเลยนะครับผมยางเอามาให้แม่งดอกยังดีอยู่เลยอ่ะต่อมาก็จะทำการสตาร์ทเครื่องปั๊มลมนะครับแล้วก็มุดเข้าไปใต้ท้องเพื่อขึ้นแม่แรงครับผมเอาโยกเอาโยกเอาโยกเข้าไปให้มันหลุดโลก พร้อมแล้วก็ยิงปืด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 โอ้ยเหี้ยน้ำลายเต็มหน้าจอเลย <laughs> ก็คลายน็อตออกครับผมแล้วก็เอาล้อออกนะครับแล้วก็มายิงล้อในออกครับผมพร้อมแล้วก็ปืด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 โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บคอมึงจะปืดปืดปืดอะไรนักหนาเนี่ยฮะโอ้โหนี่แหละไอ้เส้นนี่แหละแม่งระเบิดฟาดบังโคลนดอกยังดีอยู่เลยแม่งระเบิดได้ไงก็ไม่รู้แล้วก็เอาล้อมันออกมาครับผมนี่ไงแม่งระเบิดเป็นแผลยังสวยเลยเย็ดเข้เสร็จแล้วเราก็เอายางอะไหล่ใส่เข้าไปครับผมแม่งดอกดีกว่าอีกเย็ดเข้และยางที่เอามาให้มันก็เป็นเส้นนอกทั้งคู่เลยเวลาใส่เข้าไปลายมันก็จะสวนทางกันนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นยางตัวลูกและเราก็ใส่น็อตร้อยเข้าไปทุกตัวนะครับผมน็อตตัวปอกก็จะเป็นหัวสี่เหลี่ยมนะครับโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมแล้วก็เริ่มสาม สอง หนึ่งปืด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 โอ้ยเจ็บคอแล้วเราก็ใส่เส้นนอกเข้าไปครับผมแล้วก็ร้อยน็อตเหมือนเดิมครับถ้าเราอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยน็อตมันก็จะขันเข้าฝั่งซ้ายและขันออกขวานะครับผมถ้าเป็นน็อตปอกแปดน็อตเนี่ยมันก็จะมีน็อต L น็อต R นะครับวันนี้ก็พอได้เหงื่อนะครับผมถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งปืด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 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เก็บของครับใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะครับเที่ยวนี้ก็จะเอาไปลงกิ่งแก้วนะครับผมเพราะว่าหน้างานเลียบมอเตอร์เวย์ตอนนี้เขาตัดแล้วนะครับรับแค่ไม่เกินหกโมงเย็นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับขอบคุณธันวาที่มาช่วยเหลือถ้าไม่ได้นานนี่เราได้กินข้าวลิงแน่นอนขอบคุณมาก